หนูดีมาแล้วจ้า
สวัสดีครับทุกคน วันนี้นะป้าอาร์ตได้ไอติมสไปเดอร์แมนมาฝากขุนเขาด้วย เพราะว่าขุนเขาอ่ะเขาชอบสไปเดอร์แมนมากเลย ดู YouTube ก็ดูแต่สไปเดอร์แมน เวลาเล่นก็เล่นแต่ตุ๊กตาสไปเดอร์แมน นี่วันนี้ป้าอาร์ตก็เลย ซื้อไอติมสไปเดอร์แมนมาฝากขุนเขา อ้าวนี่ไงขุนเขาอยู่นี่พอดีเลย ขุนเขาครับ นี่ป้าอาร์ตมีอะไรมาฝาก ขุนเขาอยากกินไหมครับไอติมสไปเดอร์แมนกินไหม
จะกิน
เดี๋ยวแกกินเลย นี่มันไง น่ากินไหมล่ะไอติมสไปเดอร์แมน เนี่ยดูสิทุกคนเสื้อก็สไปเดอร์แมนเห็นไหม ตุ๊กตาก็สไปเดอร์แมน อร่อยไหมครับขุนเขา โอ้โห ลืมบอกไปทุกคนถ้าขุนเขาอร่อยมากอ่ะขุนเขาจะเต้นอร่อยไหมครับขุนเขาอร่อยไหมครับ
มา
นั่นนั่นนั่นเห็นไหมป้าบอกแล้วโอ้โห ดูสิ กินหมดเลยทุกคนกินเกลี้ยงไม่เหลือเลยอ่ะดูดิ สงสัยอร่อยมาก เอา ขุนเขาขุนเขาขุนเขา โอ้ขุนเขาเป็นอะไรขุนเขา เอ้ยอุ้ยขุนเขาอุ้ยแย่แล้วอุ้ยสงสัยขุนเขาจะเจ็บท้อง อุ้ยขุนเขา ขุนเขาเป็นอะไร เฮ้ย ขุนเขา ขุนเขา เอ้ยแย่แล้วขุนเขาเป็นลมขุนเขา ขุนเขา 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 เฮ้ย เฮ้ยขุนเขาตื่นแล้วทุกคน ขุนเขาเป็นยังไงบ้าง หายเจ็บท้องหรือยังลูก
จะแล้ว
หายแล้วโอ้ยขุนเขาขุนเขารู้ตัวไหมขุนเขาสลบไปตั้ง7 วัน 7 คืนเลยนะ จริงโอ้โหเนี่ยป๊าป๊านึกว่าขุนเขาจะเป็นอะไรไปซะแล้วเนี่ยดีนะที่ไม่เป็นอะไร
ป๊าป๊าหนูกินไอติม
อะไรนะขุนเขา
หนูหิว
หิวไอติมอีกแล้วโอ้โหขุนเขาตอนนั้นขุนเขาก็กินไอติมแล้วก็เจ็บท้องจำได้ไหม แต่ว่าขุนเขาก็เพิ่งฟื้นนะเนาะ อาจจะอยากกินอะไรหวานๆเย็นๆใช่ไหมจะได้สดชื่น เอาอย่างนี้เดี๋ยวขุนเขาอะลุกไปเดินเล่นก่อนนะเดี๋ยวป๊าป๊าจะไปซื้อไอติมให้โอเคไหม
พี่
โอเคไปเดินเล่นให้สดชื่นก่อนนะ
นี่เล่นกัน
นี่ทุกคนได้มาอีกแล้วดูสิ เพิ่งเจ็บท้องเพิ่งฟื้นแท้ๆเลยอยากกินไอติมอีกแล้ว
ป๊าป๊าหนูขอ จะกินอยากกินไอติมอ่ะ
ใช่ขุนเขาอยากกินไอติม อ่ะขุนเขากินไอติมครับ ดูสิไอติมสไปเดอร์แมนน่าอร่อยไหม
เฮ้ย เรามันหน้ากากหมูป่าจอมเกเร วันนี้จะไปเกเรที่ไหนอีกดีนะ เฮ้ย นั่นไง เด็กคนนั้นถือไอติมสไปเดอร์แมนอยู่ กำลังอยากกินอยู่พอดีเลยเดี๋ยวเราจะไปแย่งไอติมดีกว่า
เฮ้ย ขุนเขา นั่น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 ขุนเขาทางนู้นเฮ้ย <laughs> เฮ้ย นี่มัน หมูป่าจอมเกเรนี่นะ
ใช่แล้วฉันอะหมูป่าจอมเกเร
เฮ้ยแย่ เฮ้ยแย่แล้วขุนเขาขุนเขาเราต้องระวังตัวรู้ไหมขุนเขาหลบมาก่อนหลบมาก่อน เฮ้ยดูดิขุนเขา หมูป่าท่าทางเกเรมากเลยอุ้ยขุนอย่าไปทำอุ้ยเดี๋ยวมันโมโห นั่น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 โมโห โมโหนะเห็นไหม เฮ้ยต้องการอะไร
จะมาเอาไอติมของหนูน้อยคนนี้แหละ
เฮ้ย ขุนเขาจะมาแย่งไอติม
ใช่
เป็นหมูอ่ะต้องกินหัวอาหารดิ
ไม่เอาฉันจะกินไอติม
เฮ้ย จะแย่งไอติมแล้วเฮ้ยแย่แล้วเฮ้ย
ได้แล้ว ไอติมสไปเดอร์แมน น่ากินมากเลยอ่ะ
เฮ้ยขุนเขาโมโหแล้วเฮ้ยแย่แล้วขุนเขาโมโหแล้ว
อุ้ยอุ้ยทำไมเด็กคนนี้มีย้ายออกมา
เฮ้ย
อุ้ย
นั่นนะสิเมื่อกี้นี่เกิดอะไรขึ้นน่ะทำไมเมื่อกี้เหมือนมีใยพุ่งออกมา
นั่นน่ะสิอุ้ย
เฮ้ยหรือว่าขุนเขาจะกลายเป็น
อุ้ย
เฮ้ย เฮ้ย ขุนเขากลายเป็นสไปเดอร์แมนได้ยังไงอะ หรือว่าจะเป็นเพราะว่าไอติมสไปเดอร์แมนที่ขุนเขากินเข้าไป
กินไปได้แล้ว
ใช่ไหม ใช่ไหมขุนเขา ที่ขุนเขาสลบไปอะขุนเขาก็กลายเป็นสไปเดอร์แมนเลยโอ้โห
จ้า
เฮ้ยขุนเขา ได้ไอติมกลับคืนมาแล้วโอ้โห
จะกินมาม่า
นี่ไอติมที่เราอยากกิน
จะกินมาม่า
เฮ้ย ขุนเขาลืมไปยิงใยจับหมูป่าไว้ก่อนเลยเดี๋ยวหมูป่าหนี นี่เป็นไงล่ะเจ้าหมูป่า มาแย่งไอติมคนอื่นดีนัก ชอบเป็นเด็กเกเร คราวหน้าก็อย่าไปทำเกเรอย่างนี้ที่ไหนอีกนะเข้าใจไหม
เข้าใจแล้ว
ไม่งั้นเดี๋ยวก็จะโดนลงโทษแบบนี้อีก ไม่
เข้าใจแล้ว
ทำแล้วนะ
ไม่ทำแล้ว
ได้ไอติมกลับคืนมาแล้วขุนเขาเย้
สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแล้วนะคะถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจพวกเราด้วยนะคะแล้วก็ฝากกดติดตามช่องหนูดีทีวีตรงนี้ด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเรา
ต้องย่างดี สวัส
เย้ บ๊ายบาย
ดีครับ